และนะคะ
อ่าไหนน้ำน้องลูก
นี่ นี่น้ำ
นายา
อันนี้ยา
กี่หลอดคะ
สองหลอดค่ะ
สี่หลอดค่ะ
สี่หลอดค่ะ
อ่ะได้เลย รับประทานยาได้ค่ะ สองมือเลยค่ะสองจับสองมือ กินเสร็จแล้วใส่นี้ น้ำค่ะ อืมอืมลูก เก่งจังเอาหลอดใหม่ กินเสร็จแล้วใส่นี้นะคะ สองมือสิคะจับสองมือเลยค่ะ โอ้โห สองมือสิคะจับสองมือค่ะ โอ้โห น้ำนิดนึง นะคะ หลอดสุดท้ายแล้ว
นี่
อืมสุดท้ายแล้วลูกสองมือสิจับสองมือเลย เก่งจัง
เบี้ยว
โอ้เปรี้ยวนี่เปรี้ยวอะลูกมันส้มเหรอคะน้ำเยอะๆหมดแล้วลูก
เบี้ยว เบี้ยว
ว้าย <laughs> เปรี้ยวกินน้ำเยอะๆค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนับดูสิอ่ะดูก่อนนับดูก่อนกี่หลอดคะ
ไปดูด้วย หนึ่งสอง
ไม่ใช่ <laughs> พอหมดแล้วนับดูซิกี่หลอดคะ
หนึ่งสอง
ไม่ใช่ <laughs> พอแล้ว กี่หลอด
สองหลอด
สี่หลอด
สี่หลอด
น้องเก่งไหม น้องเป็นอะไร
ได้ดูด้วย
อ่ะได้ได้ลูก เอาไอ <laughs> อ่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บอกในนี้เลยบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
เออ